สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องส.ส.เกษตรบันเทิงทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ราคามันสำปะหลังนะครับ อยู่ที่บาทกว่าๆนะครับ 1 บาทนะครับ มันเป็นปัญหาของการรับซื้อนะครับ ถามว่า มันสมควรจะอยู่ราคานี้ไหมนะครับ ไม่น่านะครับ จริงๆแล้วน่าจะ ยืนยันอยู่ที่ 3 บาทนะครับ แต่ว่า มันก็มีปัญหานะครับ มีปัญหา ก็คงไม่นานนะครับ อีกสักเดือน 2 เดือนนะครับ ก็ ราคาก็คงกลับมาเป็นปกตินะครับ ตอนนี้ ผมก็ให้มาดูนะครับ ให้มาดูแปลงมันนะครับ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องแก้ต้องเปลี่ยนนะครับ วิกฤตแล้งนะครับ ปลูกใต้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำแปลงเพาะพันธุ์ไว้นะครับ ปลูกไม่ได้ขุดนะครับ แล้วค่อยหมุนเวียนไปนะครับ 2 ปี 3 ปีนะครับ คือถ้าว่าเราได้ลำมันไม่ค่อยสดนะครับ มันจะสูญพันธุ์นะครับ เอาไปปลูกแล้วมันตายนะครับ อันนี้ลักษณะของ มันสำปะหลังพันธุ์เกษตร 80 นะครับ แปลงน้อยๆนะครับ อันนี้ กะว่านะครับ คิดไว้ว่าคือเราตัดแต่ลำต้นไปนะครับ เอาไปปลูกนะครับ ส่วน ในนี้เราก็ปล่อยไว้ให้มันแตกมาใหม่นะครับพอออกใหม่ปีหน้าเราก็เอามาใช้อีกนะครับ เราจะไม่ขุด ต้องทำไว้อย่างนี้แหละครับ ถ้าตัดแล้วไปปลูก ตัดแล้วขุดขุดแล้วไปปลูก พอตายหมดก็มีปัญหาเรื่องพันธุ์นะครับ ผมก็เลยจะจัดวิธีการใหม่โดยการทำแบบนี้นะครับ ผมปลูกไว้ใน ระหว่างแถวปาล์มนะครับ ก็ พันธุ์เกษตร 80 เนี่ยมัน เขาเล็กนะครับ ต้นเขาเล็กนะครับ ไม่ใหญ่ นะครับ แต่ตาเขาถี่มาก ข้อเขาถี่มาก นะครับ ทนแล้งทนฝนได้ดีจริงๆ หัวเบ้อเริ่มเทิ่มเหมือนกันนะครับ แต่ความดกสู้อีเหลืองไม่ค่อยจะได้นะครับ แต่ความทนใช้ได้ นี่นะครับ เลยเอามาฝาก ท่านผู้ชมนะครับ ที่ปลูกมันสำปะหลังกันนะครับ และมีปัญหาเรื่องสายพันธุ์นะครับ พันธุ์มันที่จะมาปลูกไม่เพียงพอนะครับ เราก็เอาแปลงขยายไว้แบบนี้นะครับ แปลงเพาะพันธุ์ไว้นะครับ เหลือเราก็ขายนะครับ อันนี้ผมกลับมาจากกรีดยางนะครับ เดินผ่านมานะครับ ก็ เอาแนวคิดนี้มาให้นะครับ บางคนก็ทำไว้แล้วนะครับ แต่บางคนก็ยังไม่ทำนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อนะครับ ซื้อก็ครั้งแรกทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็ เพาะพันธุ์ไว้หาที่สักงานสองงานนะครับ ต้นหนึ่งถ้าปีแรกมันก็จะประมาณสักสองลำสามลำนะครับ แต่ถ้าปีหลังนี่ 6 7 8 9 10 เลยทีเดียวนะครับ ถ้าให้ปุ๋ยไปด้วยอะไรด้วยนะครับ ถ้าให้ดีไว้สัก2 ปีนะครับ ไว้สัก2 ปี ตัดแล้วไปปลูกพอแปลงใหม่ เปลี่ยนไปแปลงใหม่ใช่ไหมครับ พอแปลงใหม่มันขึ้น มันเกิดชัวร์แล้ว เรากลับมาขุดแปลงนี้ได้นะครับ รับรองนะครับ หัวมันจะได้ดีนะครับ เพราะเราไว้2 ปี นะครับ ก็ระวังคือเน่านะครับ เลือกพื้นที่ให้ดีเน่านะครับ เน่ากับชายป่าแบบของผมนี่ มันจะมีกระแต หนูมากินนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะเราปลูกเอาพันธุ์นะครับ นี่ อะไรครับ ป่ายางนะครับ ป่ายางต้องให้เขียวเข้าไว้